แนนน้องสาวของหนิงเปิดแชทบทสนทนาอ้างเป็นของมือที่3สามีค่ะ ต้องบอกเลยว่าชาวโซเชียลถึงกับสงสัยค่ะหลังแนนน้องสาวของหนิงปณิตาโพสต์ข้อความผ่านสตอรี่เป็นบทสนทนาของบุคคลหนึ่งนะคะที่แชร์ข่าวเกี่ยวกับมือที่3ของนางร้ายกับสามี พร้อมเผยบทสนทนาแล้วอึ้งเหมือนกันละค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะทางด้านของเพจนี้ค่ะ หลังจากที่มีการส่งคลิปไป ก็ได้มีการบอกว่าจากข่าวนี้ดาราท่านหนึ่งโทรหาชะนีว่ายังไงโกหกทำไม ให้กูตอบยังไงชะนีว่าต่อไปเนี้ยเป็นเรื่องของกูกับผัวกู มึงไม่ต้องยุ่ง เอาเบอร์หนิงมากูจะโทรเคลียร์เอง นี่ก็ผัวกู ตอนเนี้ยกูอยู่กับผัวกู กูจะโทรเคลียร์ต่อหน้า งานนี้มีงงว่าอ้าวเป็นผัวเมียกันแล้วเหรอ ยังไงยังไงเล่าสิจากข่าวนี้ดาราท่านหนึ่งนะคะ ที่โทรมาแบบนี้ค่ะ หลายคนเองอยากจะรู้ว่าเรื่องราวเป็นยังไงนะคะทางด้านของแนนน้องสาวหนิงยังได้แสดงความคิดเห็นว่าอ้าวเขาเป็นผัวเมียกันแล้วเหรอยังไงเล่าสิจากนั้นแชร์สตอรี่อีกครั้งพร้อมเขียนข้อความสั้นๆว่าดกธงมากค่ะแหมงานนี้นะคะ มีแต่คนอยากจะรู้ว่าคนคนนั้นน่ะเป็นใครกันแน่คงต้องรอติดตามช่วยอีกไม่นานคงจะเปิดเผยเลยค่ะ